สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม FC แฟนช่องแฟนเพจนะครับ ท่านที่เข้ามารับชมทางช่อง YouTube บ่าวอีสานทิดแก่น แล้วก็ทางเพจ Facebook บ่าวอีสานทิดแก่นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หลังจากหวยออกนะครับ รัฐบาลประกาศผลไปแล้วนะครับ เมื่อวันที่ 16 สิงหายน 2567 2567 ที่ผ่านมานะครับสำหรับมื้อนี้ก็มาทักทายพี่น้องนะครับ มาแจ้งข่าวอีกคือเก่านะครับ ว่าหม่องใดเขาแน่หม่องใดที่ ตัวเลขเขานะครับแอดจะไปตามให้หม่องใดแน่สถานที่ตรงใดแน่นะครับ หลายๆหม่องนะครับที่ตัวเลขเขาเนาะโดยเฉพาะตัวเลขที่ FC ตามเยอะที่สุดนะครับก็คือของ ซองรวยรวยรวยปู่สถานธรรมนะครับ ปู่สถานธรรม เขานะครับ แต่ว่า ปู่เขียนให้ล่างนะครับ แต่ว่าไปเข้าบนนะครับ67นะครับถ้าพี่น้องได้เบิ่งคลิปนะครับ หลายๆคนก็น่าจะ เอาตัวเลขไปเสี่ยงโชคนะครับก็น่าจะมีโชคนะครับหลายๆคนที่รอคอยนะครับ แต่ก่อนนี่ซองละ50,000แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นซองรวยรวยรวยนะครับ เข่าคือเก่าครับ มางวดนี้เข่าคือเก่าปู่สถานธรรมนี่ครับ ใบเดิมของเดิมของเก่าเนาะอ่ะเดี๋ยวให้เบิ้ง ให้พี่น้องเบิ้งเนาะ นี่ครับ67นะครับ เข้า67นะครับ ของปู่สถานธรรมซึ่ง มือเปิดซองเนาะ แอดก็บอกว่าปู่ให้ครบทุกตัวนะครับ ให้ครบทุกตัว แต่ว่า ตัวเนื้อเนื้อเน้นๆคือนี่ครับ263แล้วก็67แล้วก็62เนาะ ครับนี่ เนาะ นี่ครับก็ หลายๆท่านนะครับเมื่อคืนนี่โทร คอมเมนต์เข้ามาหาแอดมินหลายนะครับเพราะว่า เพิ่นบ่มีเบอร์โทรแอดมินเพิ่นคอมเมนต์เข้ามานะครับเพิ่นก็บอกว่าจะร่วมทำบุญกับปู่เนาะแอดก็ได้ให้เบอร์โทรให้ เลขบัญชี ของปู่ไปนะครับ ซึ่งก็มีหลายคอมเมนต์นะครับกับ เพิ่นก็คือจะไปทำบุญเนาะเพราะว่า นานๆจะมีครั้งนะครับจะถืออีหลีครับ67นะครับ ตรงๆเลยนะครับบ่ต้องกลับนะครับ อ่ะของปู่สถานธรรมนี่หลักฐานเดิมนะครับ ใบที่เปิดออกมาจากซองนะครับ ที่เปิดออกมาจากซองนะครับ อ่ะโอเคเนาะแล้วก็อีกหม่องนึงแอดไม่ได้เขียนนะครับแอดไม่ได้เขียนซึ่งมือนั้นไป หาตาเธอนะครับ ตาเธอคนฝันแม่น2งวดติดแหละครับพี่น้อง งวดก้อนคุณเข้า46ไม่ต้องกลับตรงๆเลยนะครับ งวดนี้76งวดนี้ให้76กับ 87แล้วก็82นะครับ82อันนี้เข้าตัวกลับนะครับแต่ว่าเข้าบนเข้าล่างนะครับตาเธอนะครับตาเธอคนฝันแม่นจังไดแอดก็จะไปตามให้นะครับเพราะว่างวดก้อนเข่า ตรงตรง46ล่างงวดนี้เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ จะไปตามให้นะครับอันนี้เป็นของตาเธอนะครับจะมาแจ้งเข้าพี่น้องไว้ผู้ใดได้โชคนำตาเธอกะรอติดตามชม งวดต่อไปนะครับงวดวันที่1 กันยายน 2567นี่จะได้ตัวใดจังใดนะครับเดี๋ยวแอดมินไปตามให้แน่นอนนะครับอันนี้แจ้งข่าวเนาะ ส่วนมื้อนี้ฝนตกครับหลังจากที่ รัฐบาลประกาศผลไป แล้ว ฝนก็ตกมาหลายมื้อตอนนี้ฝนตกลงมาแล้วครับฝนตกลงมาคือจะไปใส่ประทันใดเนาะครับเนาะก็ช่วงนี้ก็ เป็น หยุดพักผ่อนจักมื้อสองมื้อเนาะแล้วก็จะออกเดินทางเดินสายตามหาตัวเลขให้พี่น้องอีกคือเก่าแล้วก็อีกหม่องนึงนะครับ ของพ่อหินนะครับแต่ว่าพ่อหินนี่คนเบิ่งหน่อยนะครับพี่น้องเบิ่งหน่อยอาจจะบ่ได้โชคนำ พ่อหินนี่จะเป็นเลขสูตรแต่ว่าตัวเน้นๆมีให้อยู่ตัวหนึ่งนะครับ78นะครับมันบ่เข้าตัวเน้นแต่ว่ามันมาเข้า67นี่ครับ ตัวกัน นี่ของพ่อหินเนาะนี่เข้าตัวนี้นะครับเข้าตัวนี้ แต่แถวนี้นี่ ที่เน้นให้คือวงกลมอันนี้เป็นเลขสูตรเนาะเลขสูตรพ่อหินนะครับจะมี6หางอย่างนี้ แบบนี้ทุกงวดนะครับแต่ตัวเน้นนี่ พ่อหินไปเน้นให้78นะครับแต่มันก็มาเข้าตัวกันก็คือ67นะครับอันนี้เข้าเต็มๆนะครับอันนี้งวดที่ผ่านมากระดาษใบนี้แหละครับที่แอดมินไปถ่ายทำเนาะของพ่อหินเจ้าไหนก็จะตามให้คือกันนะครับตามให้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ของ อาจารย์วัดโพนะครับอาจารย์วัดโพ ที่บอกว่าดิ่งจากกาฬสินธุ์นี่มาตามตัวเลขของอาจารย์วัดโพนี่5ตัวอรหันต์ แต่อาจารย์จับให้บ่ถือเนาะครับเนาะแต่เลขวิ่งนี่บ่หลุดจักเทื่อคือกันของอาจารย์วัดโพนบ่หลุดจักเทื่อคือกันงวดนี้ให้วิ่ง5กับ6นี่ครับ เข้าตัววิ่ง6เนาะเข้าตัววิ่ง6อันนี้คือ อาจารย์จับให้นะครับ3ตัว นี่ครับ6 2 3นะครับส่วน2ตัว อาจารย์จับให้5 6 5 8บ่ถึกเนาะครับบ่ถึกที่อาจารย์จับให้แต่ว่า อาจารย์บอกว่าถ้าไม่ชอบที่อาจารย์จับให้ให้จับในวงกลมเนาะในวงกลมก็มีเลขอยู่หาตัวนี่ครับ นี่แอดมินก็ได้จับเพิ่มให้นะครับจับเพิ่มให้ ถูก28นะครับถูก28ก็ถือว่าเข่านะครับถือว่าเลขในวงกลมนี่เข่า ก็จะไปตามคือเก่านะครับอาจารย์วัดโพแอดก็จะไปตามให้คือเก่านะครับแล้วก็ มาเรื่องส่วนของ เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวจะว่าเข้ามาแล้วบ่ได้ตัวเลขเนาะ ก็เอาของแอดมินไปก่อนนะครับเอาตัวเลขของแอดมินไปก่อนเพราะว่าแอดมินงวดก่อนนั่นแอดมินก็ให้461นะครับก็เข้าทั้งบนทั้งล่างแล้วก็งวดที่ผ่านมาแอดมินให้6 6 6 2 6 6 3แล้วก็ ตัวใดอีกตัวหนึ่งเป็นตัวกันที่จริงตัวเน้นๆก็คือ62 63แล้วก็ น่าจะมี73อีกตัวหนึ่งถ้าจำไม่ผิดเนาะ บ่น่าแม่น73ครับ6 61 62 63จำได้แล้วครับบ่มี7 61 62 63ที่แอดมินให้ไปเนาะมันก็บ่เข้าแต่ตัววิ่งนะครับเข้าแต่ตัววิ่ง เป็นตารางบ่แม่นตัวเลขของแอดมินคำนวณเองนะครับเบิ่งตามตารางเนาะ งวดก้อนพุ่นก็เข้าทั้งบนทั้งล่างงวดบ่หันเข้าแต่ตัววิ่งก็คือ6นะครับเดี๋ยวมื้อนี้จะเอาตัวเลขนี้แหละให้พี่น้องเบิ่งไปก่อนนะครับเอาตัวเลขนี้ให้พี่น้องเบิ่งไปก่อนเพราะว่าตารางนี่มันอยู่กับแอดมินอยู่แล้ว หวยออกปุ๊บก็สามารถไปเบิ่งได้ปั๊บนะครับแล้วก็ ถ้าเอาอีหลีเนาะมันก็หลายตัวนะครับหลายตัวทั้งหมดนี่น่าจะ24ตัว นะครับถ้าไปกลับนี่มันก็โอ้ หลายเนาะแต่ FC หลายๆท่านก็คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าอยากดูทั้งหมด24ตัวเดี๋ยวงวดนี้จะเฮ็ดให้เบิ่งครับแต่ว่ามื้อนี้มีของฝากนะครับเป็น guideline ไปก่อนนะครับเป็น guideline ไปก่อน นะครับคือ ของงวดวันที่1กันยายนเนี่ยครับเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะ นี่ครับงวดวันที่1กันยายนนะครับตารางนะครับ บ่แม่นสูตร แอดมินนะครับ เป็นตารางที่ปู่ให้มาก่อนมรณภาพที่แอดเคยลงคลิปไปนะครับเนาะ นี่นะครับ1กันยายน2567อันนี้ แอดยังไม่ให้จับคู่นะครับถ้าจับอีหลีแล้วมันจะ24หาง นะครับที่จริงงวดบ้างหันกระถึกนะ24นี่ไม่หันกระถึก นะครับ ถึกบนรางอีกต่างหากแต่ว่าแอดมินไปจับบ่ถึกเนาะไปจับเอาให้62 61 62 63อันนี้คืองวดต่อไปนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับมาทักทายพี่น้องหลังหวยออกเอาตัวนี้ไป พิจารณาเบื้องก่อนนะครับเอาตัวนี้ไปพิจารณาเบื้องก่อนเป็น guideline นะครับ หลักๆที่แอดมินจะจับให้งวดนี้นะครับ จะมี6มี1มี3เน้นที่สุดคือ6ครับงวดนี้ถ้าผู้ใดมีตัวอื่นไปจับก็ เอา6วิ่งลูดไปเลยนะครับวิ่งลูดไปเลยงวดวันที่1กันยายน2567อันนี้ตามตารางเพิ่นเด้อครับเด้อแอดไม่ได้ฟันธงนะครับมีตารางก็เอามาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งแบ่งปันให้กับท่านผู้ชม FC ได้รับชมกันนะครับเพื่อมีโชคมีดวงร่วมกันเนาะ ก็ ส่วนมากแล้ว24 ตัวนี่จะบ่ค่อยหลุดนะครับ24 หางเนี่ยจะไม่ค่อยหลุดแต่ว่ามันหลายนะครับมันหลายมันเยอะนะครับผู้ใดก็เฮ็ดถือเพิ่นก็จะว่าเนาะ แอดมินก็เลยจับให้งวดละ2หาง3หาง นะครับแล้วก็งวดนี้ยังไม่ทันได้จับนะครับถ้าจับก็จะเป็น24ตัวเหมือนเดิมแต่ว่าถ้าไปกลับนะครับพี่น้องคิดเบิ่ง24ตัวเป็นเลขจักหางมันหลายนะครับแต่เลย บ่อยากให้พี่น้องเบิ่ง ครบแต่พี่น้องขอมาเดี๋ยว งวดนี้อาจจะเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ อันนี้ก็เอาตัวนี้ไปก่อนเนาะเพื่อพี่น้องอยากไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ก็เอาตัวนี้ไป นะครับ ตัวหลักๆมีอยู่3ตัวมี6มี1มี3นะครับ อันนี้เป็นตารางปู่ที่เพิ่นให้ไว้ก่อนมรณภาพนะครับอันนี้ ตัวหลักๆเนี่ยคือจังงวดบางหันแอดมินบอกว่า2เอา2เป็นหลักไม้หลีครับ28เอา2เป็นหลักไม้หลี28อ่ะงวดนี้ก็เอานี่ไปเบิ่งก่อนนะครับเอานี่ไปก่อนเดี๋ยวจังใดแอดก็จะ จับคู่ให้เทื่อหนึ่งส่วนสำนักต่างๆอาจารย์ต่างๆที่แอดมินได้เอาโชว์ตัวเลขให้เบิ่งไปแล้วนี่นะครับ ตามให้แน่นอนนะครับจะ พิมพ์คำว่ารอไว้เลยนะครับกดติดตามทางช่องไว้เลยนะครับพิมพ์คำว่ารอไว้เลยแอดมินจะตามให้แท้แน่นอนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็พบปะกันเพียงแค่นี้เนาะครับเนาะเข้ามาแล้วคนละไลค์คนละแชร์นะครับ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ